ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงและป่าไม้หนาทึบชาวบ้านมักจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ในวันหนึ่งความสงบสุขนี้กลับถูกทำลายด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด อีแพงเป็นหญิงสาวที่อาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเล็กๆขอบหมู่บ้านเธอเป็นคนขยันทำงานและช่วยเหลือคนอื่นตามที่มีโอกาสแต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความยากจนและความทุกข์เธอไม่มีครอบครัวที่แท้จริงและชาวบ้านส่วนใหญ่มักมองเธอเป็นเพียงคนที่อยู่ต่ำต้อย วันหนึ่งชาวบ้านเกิดเหตุการณ์ขโมยของในหมู่บ้านของที่หายไปคือข้าวของเครื่องใช้จำเป็นที่พวกเขาใช้ในการดำรงชีวิตทุกคนในหมู่บ้านตกใจและเริ่มพากันตั้งข้อสงสัย นางแพงนั่นแหละที่น่าสงสัยหนึ่งในชาวบ้านกล่าวออกมาเธอเป็นคนที่ยากจนและมีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากใครจะรู้ว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้ ในขณะที่อีแพงพยายามทำงานตามปกติและเพียงแค่ได้ยินข่าวของการขโมยเธอก็รู้สึกสะเทือนใจเมื่อชาวบ้านมาเยี่ยมเธอด้วยท่าทางไม่พอใจและเริ่มกล่าวหาว่าเธอเป็นคนขโมยของอีแพงพยายามอธิบายว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่เสียงของเธอไม่เป็นที่ฟัง ความเครียดและความผิดหวังเริ่มปกคลุมชีวิตของอีแพงในที่สุดชาวบ้านที่โกรธแค้นและไม่พอใจได้รวมตัวกันเพื่อลงโทษเธอพวกเขาทุบตีและลงโทษเธออย่างโหดเหี้ยมโดยไม่สนใจคำร้องขอให้ช่วย อีแพงได้แต่ร้องไห้และขอให้พวกเขาเชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอแต่เสียงของเธอกลับหายไปในความมืดเมื่อเหตุการณ์สิ้นสุดลงอีแพงได้ถูกทิ้งให้นอนราบกับพื้นอย่างเจ็บปวดและบาดเจ็บจนสุดท้ายเธอเสียชีวิตในความทุกข์ทรมาน ก่อนที่วิญญาณของอีแพงจะหลุดออกจากร่างของเธอเธอรู้สึกถึงความโกรธและความอาฆาตที่ถูกจุดชนวะนอขึ้นจากความอยุติธรรมที่ได้รับและเมื่อพลังชีวิตของเธอออกไปชาวบ้านที่เกี่ยวข้องจะไม่รู้ตัวว่าวิญญาณของอีแพงกำลังรอคอยโอกาสที่จะกลับมาหาเธอเพื่อแก้แค้นอย่างไม่รู้จักพอ หลังจากที่อีแพงเสียชีวิตไปชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในหมู่บ้านอย่างชัดเจนหลายคนพบว่าความสงบสุขที่เคยมีนั้นเริ่มถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและความรู้สึกที่แปลกประหลาด คืนหนึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านของอีแพงเริ่มได้ยินเสียงสะอื้นที่ไม่รู้ต้นตอเสียงนั้นดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืดและไม่ว่าจะเป็นเสียงของผู้หญิงร้องไห้ที่บีบหัวใจหรือเสียงฟังไม่ได้ศัพท์แต่เสียงนี้ก็นำมาซึ่งความหวาดกลัว เสียงนั้นมาจากที่ไหนหญิงสาวคนหนึ่งถามด้วยความกลัวขณะนั่งอยู่ที่เตาไฟในบ้านของเธอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนบ้านของเธอพูดด้วยเสียงสั่นมันดังมาจากทิศทางบ้านของอีแพง คำถามนี้ทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มมีความรู้สึกไม่สบายใจและหวาดกลัวแม้จะพยายามปฏิเสธความเป็นไปได้แต่การพบเห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในยามค่ำคืนก็เริ่มเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขา หลายคนที่เคยกล่าวหาหรือมีส่วนในการลงโทษอีแพงเริ่มพบเหตุการณ์ลึกลับที่เกี่ยวข้องกับตัวเองตัวอย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นผู้นำกลุ่มที่ลงโทษอีแพงพบว่าเสื้อผ้าที่แขวนไว้ในบ้านของเธอถูกดึงไปมาในช่วงกลางคืนอย่างไม่มีเหตุผลและมีรอยเหมือนมือเด็กปริศนาทิ้งไว้บนเสื้อผ้าของเธอ ชายคนหนึ่งที่เคยตีอีแพงรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แปลกประหลาดเมื่อเขานอนหลับและฝันเห็นภาพของอีแพงยืนอยู่ที่ขอบเตียงของเขาขณะเดียวกันก็มีเสียงกระซิบที่เปล่งออกมาจากในความมืด ความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนเริ่มรู้สึกว่าความสงบสุขที่เคยมีหายไปและแทนที่ด้วยความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้บางคนเริ่มป่วยเป็นโรคทางจิตใจเนื่องจากความเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลวงพ่อสมบูรณ์เป็นพระภิกษุที่มีความรู้ในเรื่องของวิญญาณและศาสตร์การสสางเมื่อได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเขาจึงตัดสินใจที่จะเดินทางมายังหมู่บ้านนี้เพื่อลองสอบถามและช่วยเหลือชาวบ้านต่างหวังว่าจะได้ความช่วยเหลือจากท่านเพื่อคลี่คลายปัญหานี้ ในขณะเดียวกันวิญญาณของอีแพงยังคงวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านเธอเริ่มแสดงตัวอย่างชัดเจนมากขึ้น เธอเป็นวิญญาณที่มีความเจ็บปวดและความอาฆาตมากจนกลายเป็นภัยที่คุกคามทุกคนในหมู่บ้าน ความสงสัยและความกลัวของชาวบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่พวกเขารอคอยการมาถึงของหลวงพ่อสมบูรณ์และความจริงที่น่ากลัวเกี่ยวกับการแก้แค้นของวิญญาณอีแพงเริ่มเปิดเผยออกมา หลวงพ่อสมบูรณ์เดินทางมาถึงหมู่บ้านในตอนเย็นเมื่อพระภิกษุผู้มีความรู้และประสบการณ์ด้านวิญญาณเดินทางเข้ามาชาวบ้านที่ยังคงหวาดกลัวได้ต้อนรับท่านด้วยความหวังว่าเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หลวงพ่อสมบูรณ์ได้ทำการสำรวจหมู่บ้านและพูดคุยกับชาวบ้านหลายคนเขารับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของอีแพงและความรู้สึกผิดปกติที่พวกเขาประสบหลวงพ่อพยายามรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะเข้าใจถึงปัญหาและหาวิธีการแก้ไข ในค่ำคืนหนึ่งหลวงพ่อได้เริ่มพิธีเพื่อเรียกวิญญาณของอีแพงมาพบซึ่งการทำพิธีนี้มีความสำคัญในการสื่อสารกับวิญญาณและทำความเข้าใจถึงความต้องการหรือความอาฆาตที่มีอยู่ ขณะหลวงพ่อทำพิธีชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิมบางคนได้ยินเสียงสะอื้นที่เคยได้ยินกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีความรู้สึกสงบและเป็นระเบียบมากขึ้น หลวงพ่อสมบูรณ์เริ่มพูดกับวิญญาณของอีแพงด้วยความตั้งใจที่จะทำให้เธอสงบและยุติความอาฆาตที่มีอยู่อีแพงข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อช่วยให้ท่านได้ปลดปล่อยจากความทุกข์และความอาฆาตที่ท่านรู้สึกเราเข้าใจว่าท่านไม่ได้รับความยุติธรรมแต่การที่ท่านยังวงเวียนอยู่ในโลกนี้ก็จะไม่ช่วยให้ท่านพบกับความสงบสุข วิญญาณของอีแพงได้แสดงให้หลวงพ่อเห็นภาพของเธอในวันสุดท้ายที่เธอมีชีวิตเธอร้องไห้และบอกเล่าถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับจากความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นหลวงพ่อรับฟังด้วยความเข้าใจและพยายามปลอบโยนเธอ ท่านต้องไปให้ถึงที่ที่ท่านจะได้พักผ่อนอย่างสงบข้าพเจ้าจะทำพิธีเพื่อช่วยให้ท่านได้ไปสู่สุคติแต่ท่านต้องปล่อยความอาฆาตออกไปและให้อภัยคนที่ทำร้ายท่าน หลังจากหลวงพ่อทำพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในบรรยากาศของหมู่บ้านเสียงสะอื้นที่เคยดังในยามค่ำคืนเริ่มเบาลงและบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวเริ่มกลับมาสงบสุข หลวงพ่อได้ทำการถวายพานขอมาติวิญญาณของอีแพงและทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อส่งวิญญาณของเธอไปสู่สุคติชาวบ้านร่วมกันสวดมนต์และทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอีแพง เมื่อพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านรู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมาและวิญญาณของอีแพงที่เคยวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านเริ่มสงบลงความรู้สึกของการได้พบกับความยุติธรรมและการปล่อยวางทำให้เธอสามารถไปสู่สุคติได้ หมู่บ้านกลับสู่สภาพปกติและชาวบ้านเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความยุติธรรมและความอาฆาตเรื่องราวของอีแพงถูกเล่าขานและเตือนให้รู้ถึงผลของความอยุติธรรมและการให้อภัย การเผชิญหน้ากับความอาฆาตของอีแพงและการช่วยเหลือจากหลวงพ่อสมบูรณ์เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้ถึงความสำคัญของการเป็นธรรมและความรักที่แท้จริง หลังจากที่หลวงพ่อสมบูรณ์ได้ทำพิธีเสร็จสิ้นวิญญาณของอีแพงก็เริ่มสงบลงชาวบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเริ่มสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขาบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวเริ่มกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ในช่วงสัปดาห์ถัดมาชาวบ้านเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเขาความกลัวและความไม่สงบที่เคยคุกคามพวกเขาค่อยๆหายไปผู้คนเริ่มพูดถึงประสบการณ์ของพวกเขาในเรื่องราวของอีแพงและหลวงพ่อสมบูรณ์ด้วยความขอบคุณและเคารพ หญิงสาวที่เคยถูกเงาของอีแพงหลอกหลอนเริ่มรู้สึกถึงความสงบในบ้านของเธอเธอไม่ต้องตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวจากเสียงสะอื้นอีกต่อไปเธอรู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมาพร้อมกับความรู้สึกของการได้รับการปกป้อง ชายคนหนึ่งที่เคยฝันเห็นอีแพงยืนอยู่ที่ขอบเตียงของเขาเริ่มรู้สึกว่าความกลัวที่เคยมีหายไป เขาได้รับการปลดปล่อยจากฝันร้ายและความรู้สึกหนักใจที่เคยมี ความรู้สึกขอบคุณและสำนึกผิดเริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนเริ่มทำบุญและถวายส่วนกุศลให้กับอีแพงเพื่อแสดงความเคารพและขออภัยในความผิดที่พวกเขาทำการทำบุญและการสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอีแพงกลายเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านทำเป็นประจำเพื่อเป็นการสร้างความดีและความสงบสุขให้กับหมู่บ้านและเป็นการแสดงถึงความสำนึกในความผิดที่เกิดขึ้น หลวงพ่อสมบูรณ์ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้านในครั้งสุดท้ายที่เขาเดินทางมาเยือน เขาได้มอบคำแนะนำและคำสอนเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอย่างมีความเมตตาและความรับผิดชอบชาวบ้านนำคำสอนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเขา บทเรียนที่สำคัญจากเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงความสำคัญของความยุติธรรมและความเมตตารวมถึงการให้อภัยที่สามารถนำมาซึ่งความสงบสุขและความสมานฉันท์ความอาฆาตและความไม่สงบที่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านกลายเป็นเรื่องที่พวกเขาจะจำไว้เป็นบทเรียนสำคัญ หมู่บ้านเล็กๆนี้กลับคืนสู่สภาพปกติและเต็มไปด้วยความสงบสุขอีกครั้งชาวบ้านเรียนรู้ที่จะเคารพและให้ความยุติธรรมแก่กันและกันและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้หมู่บ้านเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเคารพ เรื่องราวของอีแพงกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความอาฆาตความยุติธรรมและการให้อภัย